สวัสดีครับ สวัสดีประจำเช้านะครับ วันนี้หกโมงนะครับ ก็กำลังจะ เดินทางไปทำงานนะครับ วันนี้ ถ่ายให้ดูว่าหมอกตอนเช้า ของวันที่ สิบเจ็ด มกรานะครับ ปี หกสี่ สองห้าหกสี่ ให้ดูว่าหมอกเยอะขนาดไหนนะครับ ในระหว่างเส้นทางขับรถมาเรื่อยๆก็หมอกลงเยอะมาก ก็ให้ถ่ายดูให้ดูว่า หมอก หนาขนาดไหนนะครับ ในระหว่างเส้นทาง ไปทำงานที่สนามบินนะครับ ดูบรรยากาศ รถจะไม่ค่อยมีนะครับ เพราะว่าสนามบินก็ยังไม่ได้เปิดเป็นทางการนะครับ รถก็โล่งๆ ไม่มีรถ ซึ่งปกติเนี่ย ก็จะพลุกพล่านไปด้วยรถนะครับ ช่วงหกโมง ทั้งผู้โดยสารทั้งคนมาทำงานในสนามบินนะครับ บรรยากาศช่วงเช้าวันนี้น่าจะ อากาศน่าจะไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ น่าจะขมุกขมัวหน่อยนะครับ สังเกตว่า หกโมงแล้วยัง มืดอยู่เลย ครับ เดี๋ยวจะพา ชมบรรยากาศ ในสนามบินกัน ครับ นี่ก็กำลังจะผ่านเข้า ช่องทางนะครับ ช่องทางเข้าในสนามบินนะครับ ก็จะเห็นว่าต้อง มีการตรวจเข้มพอสมควรนะครับ ครับ หลังจากผ่าน ช่องทางนะครับ ผ่านการตรวจ ของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเรียบร้อยนะครับ ก็ขับรถ เข้ามาในสนามบินเรียบร้อยนะครับ ผ่านการเอ็กซเรย์ ก็จะเห็นว่าหมอกยังเยอะอยู่นะครับ ตอนนี้เวลาก็ หกโมงครึ่งนะครับ ประมาณหกโมงครึ่ง หมอกยังเยอะอยู่ ก็ พามาดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศ ในสนามบิน หมอกหนา หนาพอสมควรนะครับ ทัศนวิสัยตอนนี้ก็ ก็น่าจะ ดูยากนิดนึงนะครับ มาดูในเขต ที่สนามบินจอดอยู่นะครับ ก็จะเห็นว่าเครื่องนี้จอดเรียงรายกันเยอะนะครับ เพราะว่า ยังไม่ได้เปิดทำการบินเป็นทางการนะครับ มีบินเฉพาะภายในประเทศ ไม่กี่ไฟล์เองนะครับ เนื่องจากสถานการณ์ โควิด ยังแพร่ระบาดกันอยู่ช่วงนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าทางรัฐบาลเขาจะเปิดประเทศกันเมื่อไหร่ ก็เลยพามาดูชมบรรยากาศกันข้างในว่าเครื่องบินเขาจอดเยอะขนาดไหน ก็มีหลายสายการบินนะครับที่จอด จอด รอการ ทำการบินนะครับ จะเห็นว่าบรรยากาศเงียบเหงานะครับ ไม่ค่อยมีคนพลุกพล่านเหมือนเมื่อก่อน ข้างหน้านี้เป็น แฮงก้านะครับ เป็นโรงเก็บเครื่องบินของบริษัทการบินไทยนะครับ เป็นแฮงก้าที่ใหญ่ที่สุด ในโลกนะครับ เป็นแฮงก้าใหญ่มาก สามารถจอดจัมโบ้เจ็ตได้ สี่ห้า ลำนะครับ เห็นว่าเครื่อง เครื่องบินนี่จอดกันเรียงรายกันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ อันนี้คือสนามบินที่บ้านเราก็สุวรรณภูมินะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสนามบินต่างประเทศเนี่ยก็จะเห็นว่าจอดเยอะกว่านี้อีกนะฮะ ไอ้เครื่องบิน ไอ้ต่างประเทศสนามบินอย่าง ดูไบอย่าง ฮีทโรว์อย่างเงี้ยเห็นจอดกัน เยอะแยะไปหมด เครื่องที่จอดอยู่เนี่ยต้อง ต้องมีการ ทำการ ซ่อมบำรุง maintenance ให้ได้ตาม requirement ของ เอ่อของผู้ผลิตนะครับของ vendor นะครับ คือพร้อมที่จะทำการบินได้ตลอดเวลา ถึงแม้เครื่องจะจอดอยู่เฉยๆแต่ว่าก็ต้องทำการซ่อมบำรุง ตาม มาตรฐานที่ทางสายการของผู้ผลิตได้กำหนดนะครับ เครื่องจอดเรียงราย อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนี่เป็นรันเวย์นะครับ รันเวย์จะเห็นว่าเงียบเหงาพอสมควร แต่ วันนี้ ทัศนวิสัยน่าจะ หมอกเยอะ การ landing เนี่ย การ landing ก็จะ ยากนิดนึงนะครับ ก็จะเห็นว่า ไม่มีเครื่องเลยนะครับ ไม่มีเครื่องบินเลยนะครับ ปกติเครื่องเนี่ยจะพลุกพล่านมาก สนามบินบ้านเราเนี่ยเป็นสนามบินเปิดนะครับ เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็จะมีเครื่องลงตลอดเวลานะครับ จะไม่ เคอร์ฟิวเหมือนต่างประเทศนะครับ ต่างประเทศก็จะมีเวลาเคอร์ฟิวของเขา บ้านเราเนี่ยเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เครื่อง ลงตลอดเวลานะครับ สนามบินไม่เคยหลับ เพราะฉะนั้นคนที่มาทำงานก็ต้องทำงาน run time ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็ เนี่ยครับให้ดูบรรยากาศ อันนี้เป็นที่เห็นนี่เป็น concourse นะครับ เป็นอาคารเทียบเครื่องบินนะครับ เป็นของเวลาเรามาขึ้นเครื่องก็ต้อง ต้องมาเทียบเครื่องบินนี่เป็นสะพานเป็น bridge นะครับ เป็น aero bridge นะครับ สะพานเทียบเครื่องบิน เครื่องจอด เยอะแยะมากมายไปเลย ของบริษัทการบินไทยเนี่ยประมาณ แปดสิบ กว่าลำนะครับ เครื่องที่จอดอยู่ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับโอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ